สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ผมอยู่กับหลวงปู่แป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับจะพาทุกท่านมาสนทนากับหลวงปู่แป๊ะในหัวข้อ ธรรมะประสาชาวบ้านครับซึ่งหลวงปู่แป๊ะนั้นก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่าเวลาท่านให้ข้อคิดที่เป็นธรรมะนะครับก็จะพูดจาภาษาบ้านๆเทศสั่งสอนก็ภาษาบ้านๆนะครับฟังง่ายเข้าใจง่ายเอากันแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนี่คือเอกลักษณ์หรือสัญลักษณ์ของหลวงปู่แป๊ะวัดสว่างอารมณ์นะครับนมัสการครับหลวงปู่ครับ
เจริญพร
ได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีลูกศิษย์ลูกหามาเนี่ยหลวงปู่ก็เมตตาสงสารนะครับเพราะว่าประชาชนอยู่ในขั้นทุกข์ยากลำบากเดือดร้อนกันมากทีนี้มันก็ต้องเริ่มต้นที่ตัวเราหลวงปู่บอกว่า ในทางหัวข้อธรรมะเนี่ยมันมีสิ่งที่จะต้องพิจารณาก็คืออายตนะนะครับอายตนะในอดีตเนี่ยมีอยู่6นะฮะมีตาหูจมูกลิ้นกายใจนะครับแต่ว่าของหลวงปู่แป๊ะเนี่ยมีถึง8เลยนะฮะมีมือด้วยแล้วก็มีส้นตีนด้วยครับ
มีท้า
<laughs> มันเป็นยังไงครับหลวงปู่อายตนะทั้ง8ของหลวงปู่นะครับอธิบายนิดหนึ่งครับ
มันจริงๆแล้วเราก็ นึกถึงธรรมชาติแต่ผมว่าเนาะ นึกธรรมชาติแล้วก็ ตานี่ก็เป็นเหตุนะ
ครับ
ไอเนี่ยเป็น นำหาฟาร์มเลยแหละตานี่หาฟาร์ม
สอดสายไปทั่ว
หูหาฟาร์มจมูกหาฟาร์ม ไอ้ตามเข้าตามจะออกปาก
ยังไงครับ
ถ้าเราเห็นอะไรดีๆอ่ะปากจะพูดยังไงอ่ะ
อ๋อ เห็นอะไรก็โอ้ใหญ่จังอะไรเงี้ยนะ
ก็ ไม่ใช่
ก็คือต้นไม้อะไรประมาณนี้นะ
เห็นถ้าตาเราเห็นแล้วมันรู้สึกมันฝังหูฝังตามจะพูดยังไง
อ่ะ ก็สบถเขาเรียกสบถพูดไม่ดีออกมา
อ่ะ
ครับ
มันก็ดีมันดีมันออกปากไม่พอนะ
อ่า
มันออกมือได้นะ
อ๋อ
ออกปากปากมือปากก็ไปอีกเรื่องหนึ่ง
อ่า
ออกมือไปอีกเรื่องนะ
ครับ
ถ้าเห็นแล้วมันรู้สึกว่าถูกชะตาสวัสดีค่ะ
อ่า
ถ้าวันดีเท้าก็ยืนแบบ เรียบง่าย
ครับ
ถ้าเราเห็นแล้วไม่ถูกตาล่ะ
หลังแหวน
โอ้ปากไปอย่างมือไปอย่างเท้าไปอย่างเลยนะ
ครับ
มันออกหมดออกปากออกมือออกเท้านะอาจารย์วุฒิ
อ่าอ๋อใช่ฮะ
เนี่ยหาฟาร์มตานี่หาฟาร์ม
ครับ
หูก็หาฟาร์ม
อืม
จมูกก็หาฟาร์ม
ครับ
มันเข้าหูออกปาก ออกปากออกมือออกเท้าได้
อืม
เข้าจมูก ออกปาก ออกมือออกเท้าได้นะ
อืม
ฟังคนเขาคุยกันโอ้เพลงคนนี้ร้องเพลงเพราะ
ครับ
เอามันเข้าหูไง
ใช่
แต่หูพูดไม่ได้นี่
ก็ต้องมาออกที่ปาก
ออกปาก
อืม
โอ้เสียงเพราะจัง
พอจังเลย
แต่บางคนก็
ไม่ได้เรื่อง
โอ้ฟังภาษาบ้าก็หมาไม่แดก
หมาไม่แดก
<laughs> มันก็ออกปากอีก
อืมครับ
จมูกก็บอกได้อีก
อืม
หอมจัง
จัง
แต่พูดไม่ได้จมูกพูดไม่ได้
ครับ
แต่มันออกปากอะ
ออกปาก
เหม็นหอม เนี่ย
ครับ
มันเป็นเรื่องที่ อธิบายยาก
อธิบายยาก
นั้นแต่นักเรียนหนูเคยสอนนะ
ครับ
นักเรียนเคยสอนไอ้ นักธรรม
ครับผม
ผมก็เป็นครูสอน ผมว่าเฮ้ยเราเวลา <coughs> เราทำการบ้าน เนี่ย เวลาไปสอบไงเข้าสนามสอบ ต้องทำโทนักทำเอกทำตรีโทเอก เกี่ยวเรื่องธรรมศึกษา เราอ่านก่อนอ่านหัวข้ออ่าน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  อ่านแล้วอ่านอีกอ่านแล้วอีกแล้วถามตา ตา เคยเห็นที่ไหนไหม ถามตาก่อนนะ หู เคยได้ยินที่ไหนบ้างไหม ปากเคยอ่านไหม มือเคยเขียนไหม
ครับ
ความจำนะอาจารย์วุฒิความจำอยู่ที่ตานะ
ครับ
ความจำอยู่ที่หู ความจำอยู่ที่ปาก ความจำมันอยู่ที่มือ เหมือนก็เคยเล่นโทรศัพท์อาจารย์วุฒิสังเกตดิ
ครับ
ถามว่าเบอร์บ้านนั้นเลขอะไรจำไม่ได้แต่มัน กดได้นะ
ใช่
เนี่ย
มันนำไป
เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ บางทีเราก็ลืมนึกไปเราก็มานั่งนึกว่า เนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ตาก็ดีหูก็ดี จมูกก็ดีอะไรเงี้ย
ครับ